สาธุเจ้าค่ะ บรรยากาศอยู่บนรถนะคะอ่า อันนี้ให้ดูบรรยากาศใกล้จะถึงตลาดที่จะมาบิณฑบาตแล้วนะคะที่ซึ่งก็มีชื่อว่าตลาดอำเภอสหัสขันธ์ หรือตลาดอำเภอใหม่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะเพราะว่าพุทธอุทยานโมกขธรรมนานาชาติอยู่ติดชายแดนนะคะอยู่อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ก็จริงนะคะแต่ว่าเราอยู่ตรงบริเวณเขื่อนลำปาวนะมันก็จะอยู่ติดเขตอำเภอสหัสขันธ์มากกว่าอำเภอเมืองนะคะเราก็เดินทางมาที่นี่จะง่ายกว่านะคะ ท่านใดที่อยากจะมาปฏิบัติธรรมที่นี่นะคะไม่ต้องห่วงนะคะเรื่องเอ่อ ความกันดารเนาะที่อุทยานโมกขธรรมก็อยู่ในเขื่อนลำปาวก็จริงนะคะอยู่ในบริเวณที่สัปปายะแต่ว่าก็ไม่ได้ไกลจากปั๊มน้ำมันจากห้างเล็กๆโลตัสบิ๊กซีอะไรพวกนี้ค่ะเซเว่นเนี่ยก็มาซื้อของได้นะคะขับรถออกมาซึ่งเราก็จะออกมาบิณฑบาตทุกเช้านะคะแม่ชีหรือผู้ปฏิบัติธรรมที่ มาบิณฑบาตด้วยเนี่ย ก็ไม่ต้องห่วงเรื่อง ซื้อของกินของใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ของจำเป็นเนาะเพราะบางท่านอาจจะแบบกลัวเรื่องความกันดารอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ต้องกังวลเนาะอันนี้ก็มาถึงแล้วนะคะนี่ค่ะอำเภอตลาดอำเภอสหัสขันธ์เป็นแบบนี้ตลาดเล็กๆนะคะตลาดเล็กๆเนาะซึ่งห่างจากพุทธอุทยานโมกขธรรมนานาชาติสิบเจ็ดกิโลนะคะ เช้านี้ก็เป็นเช้าวันที่ยี่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยสิบแปดเป็นเช้าวันใหม่วันจันทร์เนาะ อันนี้ก็เดินทางมาถึงแล้วนะคะ เป็นคณะแม่ชี อ่าเดินลงรถแล้วนะคะเดินลงรถแล้ว <laughs> เป็นยังไงบ้างคะแม่เอ๋แม่พรมาบินกี่วันแล้วคะเนี่ย บินวันที่เท่าไหร่แล้วคะ โอ้อันนี้ได้เสื้อตอนไหนเนี่ยซุปอันนี้แอดมินแอดมินนิรันดร์นะคะ
ได้จะโดดหน่อยสิ
เดี๋ยวตะโดนดูดูข้างหลังสิข้างหลัง อ่าตามรอยพระเถระเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเอาของเก็บแป๊บนึง เป็นเสื้อตะปลูกป่าเนาะตอนวันเกิดหลวงตาปีหกเจ็ดหรือหกหกโดยประมาณนะ
ไม่ไม่ไม่
อ่า นี่ก็มีแม่ชีที่ ติดกิจหลายท่านนะคะก็เลยเหลือแค่นี้นะคะ บ้างก็ป่วยบ้างบ้างก็ไป ลากลับบ้านนะไปทำธุระนะคะ
กราบสวัสดีครับ โอเคครับ เอาละนะครับใครเข้ามาแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันบ้างนะครับผม มาดูตอนบิณฑบาตนะครับ ที่ตลาด ตลาดสคัญนะครับผม ขอเรียนเชิญได้เลยนะครับใครอยากร่วมตักบาตร ทางออนไลน์กับคณะแม่ชีก็ เรียนเชิญได้นะครับผม หรือใครอยากเป็น เจ้าภาพซื้ออาหารเข้าโรงครัว ก็ได้นะครับ ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันบ้างนะครับ ขอเรียนเชิญได้เลยนะครับผม กับคณะแม่ชี พุทธอุทยาน โมกขธรรมนานาชาตินะครับ วันนี้แม่ชีเป็นบางๆไม่หนาตานะครับเพราะว่าแม่ชีไปทำธุระ เรียนเชิญได้เลยครับผม ใครอยากร่วมตักบาตรทางออนไลน์ กับคณะแม่ชี ก็ได้นะครับ ขอเรียนเชิญได้เลยนะครับ มานะครับ มาดูตอนใส่บาตร ตอนเช้าๆ กับ คณะแม่ชีนะครับผม ใครอยากร่วมตักบาตรทางออนไลน์ก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ หรือใครอยากไปร่วม บุญกฐินองค์หลวงตา สินทรัพย์จรณธรรมโม ที่ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะครับ วันที่สี่เดือนห้านะครับผม ก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ หรือใครอยากจะมาบวชชี มาปฏิบัติธรรม สามวันเจ็ดวันก็ ติดต่อกับแม่ครูได้เลยนะครับแม่ครูตุ๊กตาทุติชุมนะครับติดต่อหลังบ้านได้เลย ดูนะครับ แม่แม่ ทุกคน ผ่องใสกันทุกคนนะครับ แม่ชีอุทยาน ให้อยากร่วมจากบาททางออนไลน์ กับคณะแม่ชีก็เชิญได้เลยนะครับ สนับสนุนแม่ชีนะครับ เรียนเชิญได้เลยนะครับใครเข้ามาแล้ว ให้ติดตามพระแม่ครูบาอาจารย์พระนิกรธีรปัญโยก็ติดตามได้ช่องแดงและช่องฟ้า พิมพ์คำว่าพระในดอกนะครับ เชิญเลยนะครับใครอยากร่วมตักบาตรทางออนไลน์กับคณะแม่ชีก็เรียนเชิญได้นะครับ จะทำบุญยังไงเข้าไปดูช่องทาง ของพระในดอกนะครับผม อัน ยังตลาดมักมี่ครับผม
มามี่
มามี่
แอดมินได้มามี่
มามี่นะครับ
มามี่ อ่าเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกอะไรนะภาษาไทยอ๋อขนุน
ครับ
ได้ขนุน แอดมิน อันนี้ก็บิณฑบาตเสร็จแล้วนะคะก็เดี๋ยวจะเดินทางกลับนะคะก็อนุโมทนาสาธุกับทุกคนทุกท่านนะคะที่สนับสนุน พุทธอุทยานมุขธรรมนานาชาติมาโดยตลอดนะคะ ก็ฝากช่องแดงนะคะช่องช่องพระในดอกนะคะท่านใดที่เข้ามาใหม่ยังไม่เคยมาติดตามนะคะก็ รับชมย้อนหลังนะคะกิจกรรมต่างๆหรือ ธรรมะของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะสนทนาธรรมกับพระในดอกนะคะอยู่ในช่องแดงชื่อช่องพระในดอกนะคะแล้วก็ช่องต๊อกต๊อกนะคะ ติ๊กต็อกนะคะก็ชื่อช่อง ทุกแค่ไหนอย่าทิ้งธรรมพระในดอกแล้วก็ชีตุ๊ก แอดมินพระในดอกนะคะหรือช่องฟ้าของตุ๊กสุทธิชุมนะคะเป็นหัวหน้าแม่ชีหรือแม่ชีแอดมินนะคะก็สามารถเข้าไปติดตามย้อนหลังนะคะ activity ต่างๆเนาะอันนี้ก็เพิ่งแบบว่ามาไลฟ์สดในช่องนี้นะลองดูนะคะก็ฝากไว้นะคะประมาณนี้นะคะอนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะคะที่สนับสนุนในทุกช่องทางเลยนะคะสาธุเจ้าค่ะ